ถ้าใครใช้ไก่เนื้อแบบซื้อมาจากตลาดเนี่ยอย่าเคี่ยวนานนะ แต่อยากให้เพื่อนๆใช้ไก่บ้านครับ อร่อยมาก แนะนำเลยถ้าทานกับข้าวเนี่ยทานกับข้าวเหนียวนิ่มๆร้อนๆนะอร่อยจริงๆ สับไก่เสร็จแล้วมาโขลกพริกกันครับแจ็คใช้ขมิ้น1ข้อแบบนี้นะหอมแดงใส่4หัวก็พอครับกระเทียมปอกเปลือก1กำมือพริกแห้งเม็ดเล็กสัก8เม็ดและพริกแดงจินดาครับใส่10เม็ดไปเลยตามด้วยเกลืออีกเล็กน้อยนะครับความเผ็ดเนี่ยเพื่อนๆปรับได้นะถ้าใครชอบให้เผ็ดมากๆเนี่ยใส่พริกเพิ่มไปเลยครับโขลกก็ไม่ต้องละเอียดมากประมาณนี้ก็พอนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราตักพริกออกแล้วก็เติมน้ำลงไปในครกนะน้ำล้างครกเดี๋ยวเราต้องใช้ครับทำกับข้าวเพื่อนๆชอบใช้น้ำล้างครกกันไหมครับทำตามแม่ตามยายมาตั้งแต่เด็กๆไม่รู้ว่ามันอร่อยขึ้นไหมแต่ก็ทำตลอดนะครับก็ดีกว่าล้างทิ้งนะเสร็จแล้วไปเริ่มผัดได้เลยครับตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยก็พอพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วใส่พริกที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้พริกเนี่ยสุกหอมได้เลยนะและกระทะที่แจ็คใช้เนี่ยผิวดีมากๆไม่ติดกระทะเลยเพื่อนๆขนาดของกระทะเนี่ย30 เซนนะครับมีฝาปิดอย่างดีราคาหลักร้อยครับไม่ถึง 1,000 บาทใช้ดีมากๆใครสนใจเดี๋ยวแจ็ควางช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะครับและตอนนี้พริกสุกหอมดีแล้วใส่ไก่ลงไปครับเดี๋ยวเราจะผัดไก่ให้รู้สึกว่าตึงๆซะก่อนนะเพื่อนๆแจ็คผัดไฟกลางนะครับผัดไปเรื่อยๆและเพื่อนๆสังเกตดูสิครับไก่ไม่ติดกระทะเลยกระทะลื่นมากกระทะใบนี้แจ็คใช้ไฟแรงแค่ไหนก็ไม่ติดนะครับไม่ไหม้ด้วยบางทีเราใช้กระทะเหล็กกระทะสแตนเลสเนี่ยหรือกระทะอลูมิเนียมจะไหม้ตามขอบนะครับแต่พอใช้กระทะเคลือบของ Eco Win ตัวนี้หมดปัญหาไปเลยครับกระทะไม่ไหม้ตามขอบและอาหารก็ไม่ติดกระทะตัวนี้ชอบครับใช้ดีมากๆและพอไก่ตึงๆแบบนี้แล้วเติมน้ำล้างครกลงไปได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับน้ำที่ใส่ลงไปก็ให้พอดีกับไก่ก็พอแล้วให้เราปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสครับ5ช้อนโต๊ะเลือกยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับเมนูนี้ขอใส่ผงชูรสลงไปเล็กน้อยถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับตามด้วยผงปรุงรสครับครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะให้เพื่อนๆเร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงให้น้ำเดือดได้เลยใครจะปิดฝาหรือไม่ปิดก็ได้นะครับพอน้ำเดือดแบบนี้แล้วลดไฟลงเป็นไฟกลางครับแจ็คจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆเพราะว่าไก่บ้านจะค่อนข้างเหนียวแต่แจ็คจะไม่เคี่ยวนานเกินไปนะครับยังคงให้เนื้อไก่เนี่ยมีความเหนียวนุ่มเวลาทานให้เนื้อไก่หนึบๆหน่อยแบบนั้นอร่อยดีครับและจะเคี่ยวผ่านไปครึ่งชั่วโมงน้ำงวดลงเยอะเลยนะครับแค่นี้พอแล้วเนื้อไก่ออกมาเหนียวนุ่มกำลังดีครับส่วนน้ำจะไม่ให้แห้งเกินไปนะครับเหลือไว้แค่นี้พอขั้นตอนสุดท้ายแจ็คใส่ข่าซอยลงไป1กำมือตะไคร้ซอยอีก1กำมือและใบมะกรูดฉีกครับประมาณ5ใบขั้นตอนสุดท้ายนี่แหละครับกลิ่นหอมมากๆเพื่อนๆคนคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะให้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูไก่บ้านผัดน้ำปลาร้าทำง่ายมากๆอย่างที่บอกมันต้องไก่บ้านนะเมนูนี้ จะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้ใครที่ชอบกลิ่นของปลาร้าไม่ควรพลาดเลยนะครับที่ทำในวันนี้ได้ประมาณ3จานแบบนี้นะเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูครับทำง่ายรสชาติอร่อยวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ